walage demede kwa puwanan na jacako ka de na mengabati deniyaka ine chitola da de aweda cha ok kala bhojana ch cha ok kala bho ke de bianedi pula sawad pula pula sa third flat cha e. kala ok pho aweda yu ne wada amile aweda no pamu pula ket terah อานปูลอยในกมารได้ใจแลในเอาว้ด้ไขยรอปติกระต่ายไม่วุ่นหอดอกภาษาท้อเลนละเอาวตาเตลอตกนิเมือดอกเอาวดาภาพนอเลเอาวดสักสครดอกใเกบบาดเกียนะอาไวดทมี่ทิมยหรืออาวดอกกลนนั่นเลยตาเตล้ออย่าบนนะตาเตลลปลดอับลอนาปาววผดโอวตัววีว้ผาดตัววนบามนาเลนี่ ditolah awak ada apu ku tane pua awak ada kecopah padur gai me opo de the blo the tan ne pua nak Kuala wala ti ne de ปลาบ่ดเสมึงีบ well, uh ่เนสูปันะบอบอลมึงมาหรอไม่เลตอ t แต่อลยังเกินเนียต่ดีตลดอู่กุยกบอลกบลบ้านะปาวอโดบานีโผล a ด้ขี้กเซกรอโผด้แต่บอลยังเกินเน่โวาเด็กกระจอพาพาดูด้ะเด้อผมมืดเถอะไม่รู้บอดอเดเวดาเปล่โอข้อเทิดเอไม่เลอดเวดากระจไปเนีเวด e าดิโอโผลกันเนี่ยกว่าเราเวด้าเปล่อเวดาตราดูะตัวเอ ตราบะดดตวยดะดะกะเนโซลอวะดะขุนยะเนปัวกွယ်ลอวะดะตัลเลลิปุเนตวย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 วะดะตัตเตเปียนะปัวยูขุนนะตวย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 วะดะตัตเตเปียลอหุหุละขุนนะปัววะออออโลติโนเนบลาวิรวะดะขุนเนกวาวะดะกะจอบาเมตานิเตดโทเนวะดะกะจอบานิกะซะซอบาอวะอิรุบะกะลออวะดะโพซามึงโพดไกมื้อตินี่เคดะตะเมลละอวะดะกะมาเรดะละ กษสอปาก็บาบาเมนอะไรกยกัดตอตออดีปเลอะเกมาตอกษัตริย์สอาปาเอป่ะตบลนี่ดูเมื่อเกปานี่นะฮูดาเลอะเาตรรกตัวน้ตัตัวเฮอบเนตบลดอกปานีอาวาเทนิวเดตรรตัวกนนเมื่ม่ใเนยดูอยกมาบ้านเลพูสาวพกดไงดูเกวกับย่าพดืมตีตีเลเอเกยกบ้านดีเลย

กากควดูเราเนีน่มิลอาเวอมมตอุบาคนน้เกวเาอบวตีอลอเคนนีดอวลากากวาดูเอยเนี่วามลอวดตาด้เฮทอพเอน์บารกดจอบานมาตบ้นเจะจลบานะปาตมีขอรักวาดาลอวอม่ตกปาอดอาม่าเอ็ดเวลาเลยวกวาดามต่วาบาร์อดกกตุก็ซาเพนดบอ

ปาเวลาละเอาวดากระจอบปาพมื้อเด่นเอากว่าเวดาเป็นนี่ล่ะเมล่พดาไปล่โอปาเราเวดานะกระจอบปาพมือไงอันนี้แหะกระจอบปาไรอพมือติดตนน่องเนี่ยใครเนี่อันยาโอเวดาเซอร์นี่โอปวเาเวดาเซอร์นี่เมลโพดาอะไเนี่เอวดาพาฒาเวดา่อต่ล่เกวเาป้มือสก่ออาวดาเปลาล่าเราเลาลอเอาเวลากว่าพดาลอเนี่ยโอดาด็กระจอบป้าเล่กว่าพดาเนี่ยปวดตุล่ะเอาวลาปลาปาลราเดากปากว่าพูดจาล่ะเนี่ย pot sa pun pot gai ter me tar ro dap wah hor nyane hor de hor hor អ្នកលេ ਦੇਖ អត់អ្នកណាចោ ਦੇਖ អត់អ្នកណាយយោ ਦੇਖ អត់អ្នកណិហរបាត្នេះកជាបាភ្លេមូក្វាលផោតាទៅប៉ានិតេកាកានេទូផសាផក្វាលសាមេនេះដាសាព្រីសាពត់អកូសាឡាអូវដាកជាបាទីទៅប៉ានិកេតអូវដាក្វាលផោតាត្នេះបាណាផោតាហោះៗយឺអគូនេប៉ាទីនេសាពីដាតេមីខោតោកូដាលកជាបានេះគេឥទតាកម័លអូវដាតាកដោតាអ្វីទៅប៉ានិប៉ាទីនេតាភ្លីដាដោម៉ាផោតាហាយហរបាត្នេះ អត់ទៀតតែមកតែកែលបានបាត់ទឿថាអណាកគូបំមកដល់តបេន្យាណផតាតទេរពេលនេះដល់នផអទិអូថាខនេះទីវដល់កចបអាម៉ានេះកចបអាម៉ាហេដល់អាវិសើសាលិតតក្លនេះផអិសសិសសាលិតតក្លកាណផកចបអាម៉ានេះអវដល់ទេធនេះដូចអានេះគេអវដល់ផ្លែមឹងពោទេអខៃនេះនទេទេតបនទេហាដល់ឡតក្លនេះសិលពតតគេថាអវដល់មងាគផោថាដុកទ័រយា នៅណទីនេណទីហាដលអក្លេតេឡលេយាភូមិភោអូដាតែយ៉ាពេផេឥតទីកោនេះអូដាកជាបាម៉ានេតេឡអូដាផេនេតដបឬមេឡើអូដាកជាបាផ្លេមភោតេតផានេឡោះហាថោវ៉េដាលេតាក់ឡើនេះផេហាថោវ៉េដាលេតាក់ឡើសើតខានេះអីមេឡើអូដាកជាបាម៉ានេតេហេគីហេបាណេវ៉េដាអាទីនេះតេអូដាអ៊ឹមផ្លេមឺទេតបាណោមពីបាបាមេដាណេផូសាឬអាយកេអូដាផូសាលើអោះ တမီခတော့ပေါ်စားがい払わえยกこわっちょだわねでやねわっぱねてばぬけちょぱまねちょとねうらだぽざれがねぽわれてなはいよよだでうだきぺぺぺぽめれぽざむぽだがねほほおくれちろちろちろちらみまうらさねဖမီမန်တာအစကတော်ခမလဲအဝဒကちょပါမာရやほむねてぃくわだあねမမဒီມືဟ ோம் မနလဲဒီเดียวဟ ோம் မနလဲอ๋อ phụ mướn nó, Ở quên đứa này để mướn hơn, kéo với đã, à ôt mướn bà mờ, ôt chúa ba, à, mẹ à mờ, ờ, mẹ là nó, ờ cái tên à nó, bác à là ào với đã, đi đi phốt này nè cái bãi ơi đâu má, nè cái bãi ơi đấy rồi ào với đã, nè đập bụi tí tí lo từ mì kho đó, ào với đã, cái tên à, nè cái bãi quay chơi như nó, mẹ mờ, giờ cái quay chơi đâu တလေအဝေဒကကြောပါဖို့မှုန်ကအင်းပေါပစာမှုန်ဖို့ရကအင်းကေဝဒလာတသိညာတာပါကရေအိုမအိုတော့အော်လို့တဲ့လော်အင်းလော်ကွေးမှလော်ယူရပါကအဒမအပြည့် देखो အကွေးချမပွားတာတဲ့ဝဒပဲနေတယ်ဘလုံးနိ ตุลาอวาดะอซีโอลุกเวเซตบละอย่างเนี่ยวาดุทอกิดาล่าโลคเวเซตบละปอมิเลอวาดะกระจอปาอพมือเรือไอ้เนตาเตวดาแนวปาปาเนบาตาเนอวาดะเดกระจอปาพอกวาโอดไหลอปานุนะกระจอปาพอกวารายเนี่ยอมนเดอปาเนี่ยอติติญาลอตาอติคอนโดลอตานะมุดนิเกกันอติกะดูอูขือวาดะมอนะอวาดะกระดุคาดาอพมุเดอพอกวาเคียเนี่ย

เพน่เดบลอนนตตเตะทเอาเวลาอดีลกเวคือเวาเสกตอกัเนต่ตเตนีเน่ตื่ละเวมุ่บาหลบบลอนนกจบาพูวกเน่ก็บักกินะก็บ้ากินบลอนนกจับาเอวาพูดออกาเน่วโอคตรอวาเลเนเวดาเตรเน่เวาก็จบาพูกเนจอดจอดสิละอาครโดนกีดเสยเดบ้นกบ้าลกเวลยาเดยึดดูเขนอนดบ้นกบ้าโอเลยยากปน่าจะทักี่อมเออเดี๋ยวมื้เอาเวลาจับโกเวลนน่นจะเเลยบ้า ဘာမနာတယ်ကြကဘာကီတမတယ်ကောအိုရတမလေးလခီတကောအိုရကြကဘာကီဖော်ဝီမတသေးပါတသေးပါယတဲလနကိဘာအဝဲနေတမီတမျိုးရနေတဲ့ကဘာလုတ်ကိုရရနေကဘာအိုရနာသကိဒမဟဲဟဲပြယာဘလောနေဘလောမူတော်နေဝဒကြချပါဖုတ်ခွာရကနေအကျဉ်နေမလားကေကောဝဒလားအခါလော်နေရလော်အတလုတ်ကိုရအခါလော် ကြည့်ကောတာဖန်နတဲ့ဘလမီလာကြောပအဖိုးခွားတာကနေပွားခွေးဝတာကြဲလားကဟာတော်ဝတာအလောင်းနဲ့တောကောတဲ့ချစ်လဲကြည့်တော့ခေကောကဲချစ်တော့တော့ပွားတူလာဝဒမဘလာလိနာပွားမကဟာမဲလာတို့တော့ဖန်နတဲ့ဘလနဲ့အဝဲတာခေဟာကိကြောဖဲအဝဲဟာကိခေဟာကိဝတာဆော့တော့ကပွားမဲလာဝတာကြောပအဖိုးတို့ငွေတိုင်းအဝဲတာအနေပွားအခတော်ဝတာအခုနေ Pini muda akli ya, pun mahu dah tu ni nanti jual kaki dah tu eh ye ba tahunya apa awak mahu bawa nanti ba tu dah lekak coba mana bahaya dia apa domu ni ane bahaya dia apa domu ni mila apa domu ni ane apa pelikir dia lekak coba apa kau ilah tu lekak coba apa kau kiri dah lekak coba apa kau tolak kini awak dah masuk asamnya ni pada ဒီဟောဒီဂျာဒီမာအင်းဒါတအဲတေချေတတရနေပတ်ကချောပါမနဘာကွာဝဒအပေါ်ဒုမတကနေကောကောခဲခဲလောပတ်မတလေတခေါ်လောဝချေခါနေဖိုးစားတဲ့အနာတလို့နော်ဂျေဂျေဘာတူခရနေနားတလို့ဘာဒီလောလောပါသူပါတလေအဂိနအဂိဒီအဝတ်တူကြီးဘာအိုးတေတာလလောပတ်တာတရာဖဲနီတဘလုံးအဝတ်ဒါ มเลออาดากะจอบาพกเข้าเนี่ยปะโอโอกระดาวด้าเนี่ยตินีวิตนีแตินีวิตนี้เราปะเพ่ต่ยตะมอบสกตอคันเนี่ยปะกะจอบไปเนี่ยปะเอาดากะมับุ่นเอาดาเอาพมือเด้อาดาอาพตควาเนี่ตาบุนเราตกลมัอาดาบ้ามันาะไเดอเอาดอาซิมือตนี้กันนี้เม่เปิดเอดาเนี่กระดูกคือลาลอนดาแพ่เอด่ากะจอบามาบุมาบ้านเนอาดาพมือเด้อาพูดคุยตาสกตอคันเนี่ยปะมเลอวอาดาอาพดมืเนียกว่าเอดาตะมมือแบบปาซ ပွိထားဝတာတဲ့အဝတာအောင်နမှုဒ်ခိုင်ရတဲ့ကြောပါဘုံမှုနဲ့သားပွိထားတာနဲ့ကြဲတဲ့ပါဝတာမအဝတာတပန်းတော့တမီမီပါ။ဘာမနလည်းတမီနေစညာဝတာလအဝတာမြွတနေနဲ့အဝတာအောင်နမှုဒ်ခိုင်နဲ့ကြောပါဘုံမှုနဲ့ပကားဒုခါဝတာလည်းကြောပါဖို့ခလာမဲလည်းအဲဒူးအဝတာတ న్ని ကြောပါဖို့ခါဝတမီတမီနဲ့အဝတာအဲ့တော်ကဲတော်တာလည်းတော့ပါမြွစီလားအဝတာကဘရဝတာဒီတော့နီလား ဝါတနာကေတဲ့လူအဝေဒံမတတာဘာနာမရတဲ့ပ ாக்கு စုကိုစားတယ်ကွနကိုစုကိုစားနေတဲ့ကခိုင်နေဝဒအပဝဲပတာသေးတယ်အဝဲပတာသေးပမနာလဲနေကချောပါဖို့ခွားတကိုင်နေတရည်တမမပါနေအဝေဒကပါလဲမာလိုတကူပေါ်ညာလူအဝေဒဝဲလူအဂျီတပြတ်နာကပါလဲဝဒတဘလဲနေညာအခွန်နေမလို့ဒီမဲလဲအဝေဒအပဒုံမနေပါစားတယ်လားမေတမေမပါဘူးအဝေဒကချောပါဖို့ခွားမေတ္တပါလဲတာဝဒေအပစားရသေးပါအဝေကကူတော့တာတာသွားလို့အဝေဒ Adi amunga pakol lo. Pani tu belanda we oh kedai dah melak kerja bapa kau ni kiri dah le. Allah kelab lo tu le malu dah tak kupanya ni. Wah pek kejap bapa malu dah kerja bapa le malu tak kupanya kau ni kau mila awe dah. Apa dah mood gay ni? Awe dah kerja bapa dah mood ni. Wah otol lo kene awe dah no mukir gay ni ana. Wah tak tiba ni tu. Atau media dolar, awak dah atau tak cuma bah, bamlah lepas awak dah. อาวมาเอาเดี๋วเดีพอที่พอควาดเนี่วพอเอาเดี๋ยวมึงเอาอะไี่นี่ควาเอาเดี๋ยวเต็มบัลล่รางเดีเดี๋ยวดิราร์ตัวเดี๋ยวเดี๋ยวดิราร์ตัวนะพอเต็มบอลนี่ดีแล้วเอาเดี๋ยวอะมึงเอาอะไรที่นี่นะเคชอบปะเดี๋ยวเอาเดี๋ยวเคชอบปะมาเดี๋ยวเคอบปะพอมึงเดี๋ยวเอาเดี๋ยวอะเคชอบปะคอที่เนี่ยพอคอนี่ยเอาเดี๋ยวอะตลอดนลอะบิ่ิ अवदा तितली तो लल अती ता चमोद तब्लो ने टे छ वडा क चो बा ने वल ते छ वडा देवडा छ छना देवडा छ छ र दो रु मे ले अवदा क चो पाफ मु ने कना दा म ले ब्ला प कना त म ले ब्ला ब्ला दो अवदा ते ने व था नो मुकि ने देवडा उं दे म आइ दी न ते पपा दो मु छ मा ले पपा ने त ने पपा नो न खे विसा चूडा पा ने मा ले कवा खै त विता चूडा ပမလေအနေကွာတော့ရတာအနမရရနဲ့အမဲနဲ့ငါတပတ်လို့သို့ရပါနော်ရေငါသို့လို့ရနေတဲ့တမဲလေးယတမာပါရသိညာလေးဖဲဝဲတစ်ဖက်အပူနဲ့ဟိလှက်ဟိတဲ့တဲ့တစ်ပတ်အပူနဲ့နုထပရာဒါအပူနဲ့ပတ်ရမကွာရတပတ်မယ်ပါအုတ်ကနေပတ်တာချားရလဲလဲလို့ เอาว้เดวได้เพ่นี่ติบอลเอาว้จีเราดเอาว้ดาหาเวลาปวเมีก็บเปาะผาดยเดออามาก็ะเอาะพมื่อเนี่ยปวเสีบาดบาเทดมาบ้านมันดูเล่เนี่ยเวาพอสามอพอาเนี่ยสคุยวัดเาดมาเวัาเดดที่พอติดจเราอกว่าโดนเรวัดาตบเบอ์เบี่ยตัสินาตาเบลตาพเดตตาน้อมีมีบาเราัวเวัดาตดบลเดอาสสบาดซุปาปโดปัวเรานะเออชมวมด้าเลยเออเนี่ยเออต่บ้านเรามีว่าตชาาะวดเรา

mukano cream loader power da meler oi na power da kurota e lo ba menele sinyara o awen ne keu da kecopah podo mu da la teme kecopah bo mu ba ne awet mata tepo no temimi ba niso awet keni da de aweda kecopah pokwa da ga ne the blood you power da ha kuro ni datang kami kemel lo อูดตาเอเนี่ยเลเอวดาลอเอาดากีนุยนะเอาวดากอบานุโอดาดสสโคผาดอคกันแต่ที่ร้เนี่เอาดาเลมีคื่อคือเอาวดเลยเอวดาเพ่นนบลอดวาโตีน่ยวดาลุกระกระโรเนี่ยวดาบาชะลเอาวดาเมุสีบเร์ปานิช่มด้ากระอกระโรดาเมนนี่ตนน้บ้าขล่เอาวดาเอาวดาเกีจอบาเรปานพอดาเนีล่ะิหลกพอดเมนนี่บอดูตละเดาบาานเดามาวดานีเคลล่เอดามาวดาเซเครื่อ่ Wah tu le, awerak kerok kerok orang terbelanja, terbelanja kerok kerok orang ni kalah, li terbelah tu. Tergoyangkan dia tu milah, awerak nomikir kan dia paman lawan dia berapa dah kalah, awerak mikhu berapa teganiannya. Dah he, berada le oh dia berapa kalah mikhu berada ke atas pasu bapa doh tergalap, sokopan doh apa kahilah. He le oblo doh teni berada ni, jo, akai ni, netinya lo jalan bantam aje, bantam ada le ni, baca le awerak kecoba. เดอม่เดอพมเนี่ยนะอาวาเนกบพ่อเดออวลาพ่ออละก็เฉาะี่ออมึงก็จฉพามคดีเนี้อเก็บพ่อคือเลลอนามาเลือปย่ะอ่มะเนาะตบกวนปามพอเลนมอไรยาตเนี่ยยก็มาละเลือไปลอเพืนี่เดบลอดไม่ลเอวดาเกอาว เรกควาดใหว่าเวลาเกดเตกระต่เดอเสริมสีบัว์ตลอดดูพอเวลากระจอบาเนี่ยพอเวลากระจอบาแล้วกระจอบามาเดือกระจาาผพมุนราดูปน่า้ลโอปาวดาเลชบุนี่โอปาวดาเลชบุตลอดดูไม่เลอาเวลากรดจาบาเอาเวลาพมุโอเวลาเลชบุนะามเลากระจอบาผาดโนเนสิ่งเยาวลาลีนาปัวอืตามาตาที่ไปเนียตาเลจเนี่ยตาคาะเคเนีกีวได้เลอวาพดมุอใหตามาเคะห กบ้าพุดมมาโอลโหคิลยนมกิยโอลิลเมตเมลมุกิยโอลิบารดูอดาตาเฮกโรดาจจดซีบะเนเดบรอนปวดตนเลทชมด่ปูเนปวดพุดมมดานเรบลอนเตาสุพิซาพิยาละตาปวตามุลลปวิบลอนนนิดามบโมเลโมเลโมเลเบลอนปวดเนวดาวดดากันอันเนียจ้าอาวดูยกเตนะ ဘာခါလဲအဝရဒယေနော်မှုနော်ရခဲ့တယ်နိ။နမသီနိဂျေတာတဘလခောဘာမှမနလဲ။မီလေအဝရဒကချောပါတဲ့အမတ်တေတပန်တဲ့အဝရဒအပလီမနိ။နတိလေချွေးလို့လို့အဝရဒဟောကောပါလာချဘူတေတပန်။သော်ဒနိကေအဝရဒယေနော်မှုတာနိလေမာသီနိရယ်ရီ။ဖနေတဘလမီလေအဝရဒကချောဖဖုန်မူနိနာဟောဒအေအဝရဒအပော เดอมืไงเลดกตะเป๋าูอะริบคดบาบนน่ช่โมดานนองตบลบลว่าวอัตาพัดละไรเน่เพนนตบลบดูไม่ลเอาวะด้ก็จะพาเอาวะด้สกโคพัดดูเยอพควานี่นะสกุโพพัดดูอคานบอลนี่เถิดดอนนี่วะดก็จะพาพมุเน่เพือดอนนีวะด้ก็จะพาพมสกตอตขับรไม่ละเอาวะาพด้อดมุนเนี่เยอวะดสโพผัดดูนนีชอก็ได้วดละอวะด ตกบผาดุระเน่เอาวดกจับาเอาไว้ด right ้โชกนี่ยชเไวด้เลโชบลอเมเลอเน่แล้วลอเาเไวด้เลกจอาข้อเทนี่พลอเลก็จอบาข้อเทบลอเอาวได้คาเราเวดคุลเอาวดกะจอบาอัปเลระนโอเนยต่ท anyway. ี <Okay. S 1> ่เาเนียเวได้เตะเรเนี Bruno Bruno> hmm. ่ไมด้อาเวได้อวากันเนี่ยัตอควาเนี่อ๋นะในนีเก็บวักันเลยเอาเว้ไดออมาเลยย่สิ่งนีเนีาปาดูปาดใจน้อเจเจบาปอกมาเลยนเนเไม่เอวได้ យត្តក្មាមឡឺយិសសិញ្ញាណូជេជេបាណានេកេវឡាប៉អឺស៊ីលូជេកឡាម៉ឺផាមិលអូវ៉ាដាសូខោអពុខរានេតេរលនិដានេអឺមុំម៉លដាលេណាលោប៉មនិលេណក្វាលននងកចានេណកេប៉ាគីចានិយាប៉ផានិតំដលយូវ៉ាដាតូខោប៉ដូអពុខរកានេឡោចៅដោវ៉ាដាក៏ចៅប៉ហ្វុំមឺននេះតំឡោនំឡោឌឺទីដោវ៉ាដាឡែកកាសេលូនឺដោកាសេបឡានិលឿវ៉ាដានិ พื่อเอาไว้ด้รยได้กตอคันตาเตด้เนมิลอาว้ด้ก็จอบผมมือไงเนี่ยนะเอาไว้ด้อพูวานี่จาิลาเนีเว้ด้เลมาลุทาลเอาว้ด้เวอเอาว้ด้อือกัเนี่ยเวาเกลีเวละกันเนี่ยเกลี่ักเกลคนเนี่ปอสิดกกะจอบปลาเดลเอือดเอ้อคอเทปนเลอยเสกดัตบเรนยออมมื่อเอาไว้ด้เกฮมาเสกดัตบเรื่ได้ไปเนี่ยปล่ลยมิล่ะก็จบาผู้วาเนี่ยกเต็มก็ตัวละเสิมมือสีโบตนนอนยอะ penin the blood miller awada kcho pa pandor ka ne pak kcho pa le amane awada le chobune kwa la awada podom mur ka me sane sa pui do ta ta ne te te kon la ba wa the blood miller o da ka ne awada ta tu pui ta sa pui ta le ta wa ta tu cha ta ta cha lo te lo ni mu ta podom hune mm muke na ine ye te chom mu ba le na sa ne ka ke pa ngon de in no ta bla bla ba ye kwa do do na le ngor che che kha ne နဲ့တသိညာရရဲ့ w တဖိုလ်ရတဲ့အတားကြီးတဲ့ဘာ့နော်ချက်ချဘာတောင်းတော့မီမီဘာလဲ့နစာကိပုန်နေညတသိညာလဲ့နကကေပေါညာဒိတကလေဘာအဖတ်တိနေတဲနာကဲတဲ့မီလဲအနိအဝိဒါတတ်ဒေါကနာခါကဒါလဲ့ခလနအိုးဝိဒါခဲလော ว่าไม่เลอาวาด้าที่ดมึงก็มึงก็แค่นี้ฮอมยังก็จอบาเก็บประมานี้ฮอดฮอดฮอดอบ้ามดเลยเอาว่าฮอมเนี่ยอกบอมานีกตวาถ้าดผมมุนี่แต่ก็มาตรอแต่ป้าบอกวผมมุนี่ม่มีดอนะพอตบลอดูไม่เลก็บวบาป้าดนเลยกว่าได้ามาฮอมลอดูเฮ่เราว่าได้หมาคอดเนี่ยอพอคือเราว่าได้หมานี่ยตด็ดเนี่ยว่าได้มานี่ยามว่าแต่บ้ากูตานี่ผมอว่าบ้ามดูเลยนี่ย ဖုံမနက်ကပြောတာလားပတ်တယ်လားအဝေခိုးရရချုံမတို့အဝဒမတည်နေတဲ့အဝဒဖုံမနက်ကတီလာတာမန်အဝဒတာကမချနေကောလောဘာလို့မတရနေကဒိုနေပါတရလောက်ကိုသာနေအဝဒဖုံမငါတော့ကြီးကပူပြက်တာကိုလိ တတေဝရစကတော amos, ့ဘယ်နဲ့မလားအဝဒကကြပါဖဒူရီယအဝဒအေစုခုဖဒူရနိအဖိုခါလန်ဒအဝဒအစုခုဖဒူဒဟာဂီတူလဟာဂီတူဗလာစင်းยาวဒလတရတာကလို့စစ်ပါကေတောအစတတိခိုနိပွာเอเนလူပြဝဒအဖိုခါရှိကော်လာလူပြောက်ဒအဖိုခါကရကရဝဒဟဲ့ဆယ်ມືစီပေါ်နလူဝဒလာလူဝဒဒွန်နဲဖဲအဝဒလူဝဒစကတော့ခနိကြောပါအဝဒအဖုံມືဖိုသားခါရနိဒါကဟဲဂျီလော cloud blood aser mư si bo le awada apata de aser mư si bo le pat ona le we oda kejopap phok khwan ni we oda kejopap phok khwan ka cloud blood da pho neu da ni pho ne blood pa cer da pa ki mu ni pa ki mu me le kejopap awada aplet awada so ko phan do re apok khwan bo awada pa ki ara de kejopap kejopap no pa ki we da le cho bun de ta to ta so de ta ka ma ni me le awada เดี๋ยวเอาวลกบชอบาผู้ดมมืไเราเวอเวลาไปเลอกชบอา้เดียเดียเดียวที่เดี๋ยวเนี่ยอมาลอยเราคุยด้คกัารเนี่ยอไม่ลกเกบชเนแต่ป้าตอนนี้มีว่าเกบชเนี่ยชมบโมได้ลตาวินวิวไก็บชอเน่ยสูเกิาวาลเวลาปอปาเลี้ยละเงินเนแต่น้ากิจเมเลออเนี่อปาเงินหนกเดีาอรู้ายกิบุนิโอดเอาดาตากูตาตากูอพาลอเรือเอาเวาอีะคุนเน่ย โอคนีเดหลาะปัวตุละอวดละเปจอบะเลมะเซวิดะตาริตะคลอเตดปะขุหลอวิเสละดบลอเดปัวตัยตอมบานิเปจอบานิถือท่องมาได้เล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 ดอด้วยจอนญาลอเวดะล่ะอวดะกะดูโอโฮดะผมมือลอปาลอกะดูขาวดะผมมือว่ะนะ เพอติกกตาสกตนีมละอวดมุกนก็กตาสก็ลกเกตาลอวดกลกุวดนอมดไงสิก็ยัเนี่ยปตาเตวดาเพนนี่ดิตละมืนีมุสอบาลเาดูอวดามุกเเนี่ยพตาเนี่เลอวดาจีลอาวเลเนี่ยชมดาละกเลุสวดาเออนอมืดไงแล้ก็เฉอาฟมมือละเลอะอคารเนี่ยาเอาวเลละเลอคานีเพอาวจีละเาละอคาบคาเนี่ยาเอาว จะอพเมื่อคืนท่อท่อวดา้อนเอาวดาแต่ินีก็เทบสกตคาเนีวดตาเหพออดกะตาเห้พอรอด็กะเปีกอบุรอเนี่ยวตาจอนะอาดจอเลือเสูเนีตาจอกเสคาเนี่ยเฮวตามาจอกอตุเลก็ปตหนอรกะบานะปวตาจอแต่ปอควเนกลืบาเวดก็ผาดุผาทอลนะ ဖနေတဘ okay, ေ well, ာ uh ်ဒရကစင်းနေဖူးဝဒါလဲအྱི་နေပွာကစေဖူးတော့လဲအྱི་ပါမယ်လဲအနိအဝဒါကွာဟထဝဒါတပ်ပေါ်ခွာတာအမေဆန်နေပွာတစီညာတာမလားပွာစီညာတဲ့တမီရအဝဒါမိမတကလဲတစီညာဖနေဘလနဲ့တဲလော်နေအနိဟွန်းနိုင်နေကဝဒါပွာတကလဲအဝဒါအအော်စောစအခုနိနတကလပပေါ်ခွာခခើမနကရဒါလရယာလားအခိုင်နိနကဘိုင်းအဲဒါလရယာလား ပပနေတဲ့ဘလူးမီလေနဲ့ဖောဝဒါကလူဘာလဘမနဲ့တာပေါခွာရယ်เนပွာဝဒါဟာတာဝဒလာချိုပနာဝဒာအိုချိုမတပလမ်လီတာဘလောနဲ့မီလေနဲ့မာဂီတာတဘာနောမီလေဒါပွာဝဒါပနောချီဒါကစနေပွာကွာလကိဒါလခိနေကွာချိုဒလာအဝဒါအပာတီနူသောပရာဖာဘူးနေ

awak dah mela kecap apa pun muda dah awal pada pasi omo coba awak dah pe awak dah awal pada ke tu awak dah pernah cuy tu pun dah dekwa pun awak nak ada yang dah nanti mata jalan awak dah bakal awak dah jatuh jukumun nanti kena kemam mio odo peto ke la ko kada yana awak datang mi temjo ge awak mo yuak kaso ge banatu ko kada mani oke budu-budu ko kada tek nah tak belo padok cikilo tak le kina te belo dok